กูสอนทำทุกวันนี้กูจะเปิดรับบริจาคเพื่อเอาตัวเองย้ายใช้ชีวิตสุขสบายกูก็ทำได้ กูจะเก็บเงินเก็บทองในการเป็นที่ปรึกษาตามหลักคำสอนพระเจ้ากูก็ทำได้ แต่กูเห็นด้วยความโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของชาวบ้านมันผิดในหลักของกุศลกรรมบท10แล้วเอาความเห็นผิดไปให้คนดึงคนออกจากความเห็นถูกต้องกูจึงไม่ทำ เพราะฉะนั้นมึงจะด่ากูมึงต้องบริสุทธิ์กว่ากู มึงไม่บริสุทธิ์กว่ากูมึงด่ากูไม่ได้ นั่นคือหลักเหตุหลักผลของหลักสัจจะความจริง มึงจะกล้าสั่งสอนใครมึงต้องดีก่อน มึงไม่ดีมึงสั่งสอนชาวบ้านไม่ได้เพราะมึงจะโดนย้อนกลับไปหามึง ลอรีเอก็ช่วยมึงไม่ได้ไหลย้อนกลับหมดกูรับประกันนี่ลอรีเอต้องเข้ากูแล้วนะ ซึมซับได้นอนเนี่ยที่มึงอะไร ไหลย้อนกลับเนี่ย ต้องเข้ากูแล้วนะกูบอกให้ มันจะไหลย้อนกลับไหลย้อนกลับไปหามึงแน่นอนไม่มีทางรอดกูบอกเลย มึงจะรอดยังไงเพราะอะไรตัวมึงมันหวะ บาดแผลเต็มตัวคนเกลียดกูก็รับสภาพเอาละกัน คนเกลียดกูก็ทนหน่อยละกัน คนเกลียดกูก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมึงไปหายากินเอาละกันแก้ปวดหัวยาพาราโรงพยาบาลยันฮีก็ได้ไปรักษาอาการปวดหัวอาการไมเกรนกูแนะนำโรงพยาบาลยันฮีเพราะโรงพยาบาลยันฮีเคยรักษาให้กูฟรีกูแนะนำเนี่ยปรึกษาโรงพยาบาลยันฮีรักษาโรคอะไรโรครังเกียจชาวบ้าน โรคอดทนไม่ได้เวลามีคนเกลียดขึ้นฟีดโทรศัพท์ตัวเองแนะนำโรงพยาบาลยันฮี ฝ่ายจิตเวช จิตแพทย์นะปรึกษาซะ มึงหนีกูไม่ได้พวกนี้เขาเรียกว่าโรคแพ้ความจริง ทนต่อความจริงไม่ได้เกลียดใครพูดความจริงกูเกลียดทนต่อความจริงไม่ได้โลกกลัวความจริงไม่ได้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 ฉันไม่อยากฟังไอ้นี่ไม่จริงไอ้นี่มันช่วยนี่มันเลวมันพูดคำจาไม่ดีนี่เลยโลกกลัวความจริงนี่แหละสันดานเอาแต่ใจมึงจำกูไว้ นี่แหละสันดาน ใครพูดอะไรไม่ได้ใครพูดอะไรไม่ถูกหูไม่ได้ไม่โอเคไม่ดีดาวนี่ ประเด็นนี้ก็มีอยู่ในไลฟ์สดมีอยู่โหนกระแสวันนี้นะนี่แหละสันดานเอาแต่ใจของพวกมึง ทนไม่ได้ใครพูดอะไรนิดหน่อยไม่ได้แต่ต้องนิดหน่อยไม่ได้จะเป็นจะตายนี่แหละสันดานเอาแต่ใจมึงเข้าใจกูหรือยังนี่แหละเรียกว่าเอาแต่ใจ กูพูดทุกอย่างชัดเจนหมดนะมึงเถียงกูไม่ได้ต่อให้มึงไปเอาวงการแพทย์มาด่ากูกูก็เถียงมึงก็เถียงกูไม่ได้เพราะกูพูดทุกอย่างที่ต้นเหตุมึงแก้ทุกอย่างที่ปลายเหตุกูรู้ต้นเหตุหมดว่าต้นเหตุ ของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมึงคืออะไรพวกมึงเนี่ยมาดูกันตอนปลายเหตุมึงเลยแก้ความทุกข์ในปัจจุบันไม่ได้ โอ้ยกูเหนื่อย
ถ้าเป็นหนังจีนก็กากเลือดอะ
กระอักเลือดตายซะ
ยังไม่ตายเพราะมัน
ไม่ตายต้องเอื้อกอากเอื้อกอากก่อนนั่นแหละ
ครับกว่าจะตาย
แล้วแต่มึงนะไม่เกี่ยวกับกูแล้วเป็นเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูมึงทุกข์ใจต่อไปกูก็สุขใจต่อไปสบายสบาย กูไม่โกรธ จะมาคุยกับกูก็ได้นะกูไม่ได้โกรธอะไรไม่ได้เกลียดอะไรเลยถ้ากูพูดอะไรรุนแรงไปกูขอโทษด้วย กูว่าด้วยความจริงใจกูขอโทษ ก็กระทบกระทั่งใครก็แล้วแต่กูขอโทษเลยถ้ากูพูดแต่ถามว่ากูจะพูดต่อไปไหมกูพูด กูไม่หยุดพูดมึงอุดปากกูไม่ได้กูพูดตามหลักสัจจะความจริงมึงไม่มีสิทธิ์มาอุดปากกูมึงไม่มีสิทธิ์มาห้ามกูให้กูพูด มึงห้ามกูไม่ได้ เพราะฉะนั้นมึงปิดปากกูไม่ได้มึงปิดปากกูได้มึงก็ต้องไปปิดปากสื่อด้วยเพราะสื่อก็เสนอความจริงแม้ความจริงนั้นมึงไม่ชอบก็ตามแต่สื่อก็เสนอความจริงแบบตรงไปตรงมากูก็เสนอความจริงตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแบบตรงไปตรงมา